สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับ Enjoy jeffy นะครับ วันนี้พามาเที่ยวที่ฟาร์มปลาดุกที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอ่างทองครับผม 30 ถึงเกือบถึง 40 บ่อเลยเพราะว่าโคตรเยอะจริงๆ บ่อละแสนกว่าตัว เดี๋ยวเราจะไปดูฟาร์มปลาดุกกันครับ
แต่หน้าหนาวอ่ะ ปลามันจะไม่ค่อยกินอาหารมากเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยว่าอากาศมันหนาวไงแล้วก็ปลามันกักเก็บพวก ไขมันอยู่ในตัวเยอะอยู่แล้ว
หน้าหนาว
แล้วมันจะกินอาหารน้อยลงปักจากปกติมันกิน100อยู่เงี้ย มันจะกินประมาณสัก60%อะไรประมาณนี้
ปลากินน้อยลงเฉพาะหน้าหนาวปลาไดเอท
ใช่ปลากินน้อยลงเพราะอากาศเย็น
ใช่
ปลาไดเอทไปแล้ว
ใช่มันที่เขาบอกว่าปลาดุกจำศีลอะไรประมาณนั้นอ่ะนั่นแหละมันก็จะช่วงนี้แหละที่มันแบบ ไม่ค่อยขึ้นมากินอะไรเงี้ย จริงๆมันเหมือนไอ้เนี่ยขายจากฟาร์มแล้วก็เรียกลูกค้าประจำของแม่
ทำงาน ลูกค้าฐานเก่า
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 ใช่ฐานเก่าของลูกค้าที่ของแม่เนี่ยเขาก็มาเอาที่ตลอดเมื่อก่อนเราก็อยู่ในตลาดแล้วแหละครับ พอเริ่มทำอะไรใหญ่ขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็ เปลี่ยนจากขายในตลาดมาขายในบ้าน
ขายในบ้านแล้ว
ขายในบ้านพอเริ่มขายในบ้านในจำนวนเยอะๆเข้า ก็มันก็สะดวกขึ้นอะไรขึ้นอะไรฮะแล้วก็ เราก็ขายปลาถูกขึ้นด้วยเพราะว่าหนึ่ง
ถูกด้วยใช่
ลดต้นทุนค่าที่ แล้วก็ลูกค้าก็ได้ปลาราคาถูกแล้วก็ได้ปลาสด ใช่ไม่ต้องแบบขึ้นจากฟาร์มเสร็จปุ๊บส่งลูกค้าเลย
และคือที่มาอยู่ในฟาร์มณตอนนี้เนี่ยคือมีขายแค่หน้าฟาร์ม
ครับ หน้าฟาร์มอย่างเดียวไม่เคยออกตลาดเลย
ไว้ออกตลาดในตลาดก็ไม่มีแผงแล้วด้วย
ไม่ออกตลาดแล้ว ไม่มีแผงแล้ว เพราะว่า แล้วก็เร็วๆเนี่ยเราก็จะเลยแบบว่าตัดสินใจ ว่าจะไปที่สี่มุมเมือง เอาไปจากฟาร์มเราไม่ขายเองเลย
ยกไปนู่นเลย
ยกไปนู่นเลยครับ
เอาไปให้ถึงที่เลย
ครั้งแรกเลยที่เรียกแบบว่าเราจะไปออกกรุงเทพ เป็นครั้งแรกเลยตลาดสี่มุมเมืองเลย
แล้วเราจะยึดตลาดปลาดุกของเราอยู่ที่นู่นเลย
ใช่ครับอยู่ที่นู่น
แต่ตอนเนี้ยที่อ่างทองหน้าร้านไม่มี
ใช่ครับใครจะอยู่นครสวรรค์สิงห์บุรีอยู่แถวภาคเหนือผ่านมาจะไปกรุงเทพ แวะมาอ่างทองก่อนครับอยู่ติดสายเอเชียหลักกิโลเมตรที่50หลักกิโลเมตรที่56ครับ
แวะได้
แวะเข้ามาเลย มาดู ปลาดุกได้ครับมาซื้อได้ติดของมือฝากกลับบ้านเนี่ยกลับกรุงเทพได้ครับ
เพราะว่า30-40 บ่อบ่อละเป็นแสนตัวแล้วไม่มีหน้าร้านในอ่างทองด้วย
ครับ ครับ
คือขายที่ฟาร์มขายในบ้านในพื้นที่ตัวเอง
ใช่ ใช่ครับขายส่งอย่างเดียว
โอ้โหใครอยากเป็นพ่อค้าหรือว่าชอบ
อ่า
มองเส้นทางของธุรกิจในเรื่องของปลานะ
ใช่ครับ ครับ
มารับแล้วก็ไปตั้งในตลาดอ่างทองยังได้เลย
ครับ ได้เลยครับ
ยังได้สบายๆแล้วเพราะว่าตรงนี้ราคาถูกด้วย
ยิ่ง ถูกมากครับ เหมือนกับแบบว่าขายราคาส่งตั้งแต่กิโลแรกเลยดีกว่า
โอ้โหตั้งแต่กิโลแรกเลย
ใช่ใช่ครับก็ผมอยากให้แบบว่าคนที่แบบว่าอยากมีอาชีพ
แล้ว อ่า
ชอบทำอาหาร
มองจุดตรงนี้เสริมเป็นรายได้เสริมเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ในอ่างทองก็ไม่มีจริง
อ่า ใช่เป็น ครับผม
เพราะว่าต่อให้ตอนนี้ถึงว่าจะเป็นเจ้าของก็จริงนะแต่ว่าเราไม่ได้ไปขายหน้าร้านด้วย
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่ามันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันจริงๆนั่น
ไม่ทันครับอย่างที่บ้านเนี่ยก็ส่งประมาณวันละ8 ถึง 10 ตันอยู่แล้ว
8 ถึง 10 ตันเลยนะครับ
ใช่ผมก็เลยแบบว่าเออ เราไม่ต้อง เราก็ต้องแบบว่าเออไปขยายกรุงเทพมากดีกว่าอยากให้แบบว่าคนกรุงเทพ
ให้รู้จักมากขึ้น
ได้กิน ได้กินของราคาถูกๆอยากได้ปลาให้อยากแบบว่าเจอปลาราคาถูกๆนี่ครับเลยผมก็เลยแบบว่าเอออยากให้แบบว่าเพราะว่าปลาในกรุงเทพตอนเนี้ยหั่นเนี่ยอยู่ประมาณ75 บาท แต่ผมเนี่ยว่าจะเอาไปเนี่ย ก็ขายราคาแบบไอ้นี่เลยราคาหน้าฟาร์มเลยครับประมาณสัก
ราคาในฟาร์มราคาส่งเลย
ราคาส่งในฟาร์มเลย55 บาทราคาปลาหั่นอะไรเงี้ยโลกิโลสิ55 บาท ใช่ ครับ
และอากาศโคตรดีครับผม
ดีดีมากดีมากดีมากครับ นี่ก็เป็นแมคโครกำลังทำบ่ออยู่ ครับแต่ปลาที่นี่ก็จะให้กิน อาหารเม็ดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกไก่
ไก่สุกครับผม
เป็น
ต้องสุกไหมเอ่ยไก่
ไก่เนี่ยเรารับมาจากโรงงานโดยตรงเลย
รับมาจากโรงงานโดยตรงเป็นไก่สด
ใช่เป็นไก่สดครับเป็นโรงงาน ที่มีมาตรฐานคือเป็น CP
จาก CP โอ้โหที่นี่เลี้ยงด้วย
อ่า
CP
CP ด้วยครับแล้วก็คาคิวเมนจากบริษัทจากสิงคโปร์ที่เขาเอามาลงทุนที่ไทย
โอ้โห นี่ถ้าเกิดว่าปลาดุกที่นี่คือค่อนข้างจะแข็งแรง
แข็งแรงครับแล้วก็สะอาดด้วยครับ
เพราะกินของดีด้วย
ใช่ครับไม่มีสารปนเปื้อนเพราะว่าของทุกอย่างผ่าน ไม่ผ่านกลางครับตรงจากโรงงานอย่างเดียว
โอ้โหตรงเป๊ะๆเลยนะผม
เช่นอาหารเม็ดเราก็ดิวตรงจากโรงงานโดยตรงมาถึงหน้าฟาร์มเลย
น่า
ครับของทุกนี่สดทุกอย่างแน่นอน สะอาดด้วย
แบบแทบจะทุกขบวนการเลยเพราะว่าอาหารที่เขาเลี้ยงเป็นอาหารเม็ดแล้วก็อาหารไก่
ใช่ครับ อ่า ครับผม
เพราะว่าสั่งตรงจากโรงงานแบบเป๊ะๆเลยเราไม่ได้ไปตามเชื่อตามบ้านตามอะไรเลยเพราะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ดีลกับโรงงานเรียบร้อยเพราะว่าสดได้คุณภาพทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ฟาร์มที่นี่ผ่าน GMP ด้วย
นั่น
ส่งออกได้เลยดีกว่า
โอ้โหนี่ไง
เพราะว่าเรามีใบแจ้งเกิด ใบแจ้งเกิดลูกปลาที่สามารถส่งออกได้ อ่า เพราะว่าเราก็เคยส่งออกไปประเทศอเมริกา นี่ก็เคยส่ง
ส่งไปอเมริกามาแล้ว
ครับแต่ว่าเราไม่ได้ส่งออกโดยตรงเราผ่านกลางอีกทีหนึ่ง
ผ่านกลางทีนึง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วครับผมนี่เป็นไงบอกเลยธุรกิจนี้
ใครอยาก
ยาวไกลครับผม
ใครอยากส่งปลาดุกออกนอกติดต่อผมได้นะครับ
อยากส่งปลาดุกออกนอกติดต่อได้ครับผมหรืออยากจะเป็นพ่อค้าปลาดุกมารับที่ต้นขั้วได้เลยเนี่ย
ได้ครับ
แล้วเราไปขยายต่อเองได้เลยนะครับผมนี่
ครับ
และจะบอกเลยจำนวนโคตรเยอะเหมาเป็นพันๆตัวร้อยตัวโอ้มีครบอ่ะมีบ่อละแสนน่ะจะเอากี่ตัวดีกว่า
<laughs>
มีเยอะแน่นอนครับผม ไหม
เราจะเริ่มส่งถ้า เริ่มส่งตั้งแต่100 โลครับ100 โล 100 โล50
100 โล
โลอะไรเงี้ยถ้าเหลือจะเป็น
100 โล50โล
หรือว่าจะเป็นทางผ่านนะเช่นเราจะไปส่งที่กรุงเทพทุกวันถ้าใครผ่านแบบว่าใครอยู่รังสิต
จุดผ่านสามารถแวะได้
แวะรับนัดได้ที่รังสิต ศูนย์กระจายของแบบว่าเช่นที่สี่มุมเมืองหรือว่าตลาดไท แวะรับนัดได้
เอาแล้วผมเดี๋ยวทิ้งพิกัดหน้าฟาร์มอีกทีนึงครับ
พิกัดหน้าฟาร์มนะครับก็เป็นฟาร์มปลาดุกนงนุชนะครับก็เร็วๆนี้ก็จะไปเปิดแผงที่ตลาดสี่มุมเมืองครับอย่าลืมรบกวนมาแวะอุดหนุนได้นะครับติดต่อมาได้ที่ 0924535935 ครับ ปลาราคาส่งครับขายตั้งแต่กิโลแรกขอบคุณครับ